หก ข้อต้องรู้ เลือกผู้รับเหมายังไงไม่ให้โดนโกง ก่อนสร้างบ้านหลายคนก็คงกังวลว่าจะโดนช่างเทไหม วันนี้เบลมี หก ข้อมาให้เพื่อนๆ checklist ก่อนที่คิดจะสร้างบ้านกัน มีอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง เลือกช่างตามคำแนะนำจากคนใกล้ตัว การตลาดที่ดีที่สุดคือการบอกต่อ แต่การบอกต่อหรือแนะนำผู้รับเหมาก็ไม่ได้ง่ายเหมือนการรีวิวสินค้าทั่วไป เพราะต้องผ่านการสร้างบ้านที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าเดิม และคนที่มาแนะนำเราก็ต้องเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้เช่นกัน สอง มีที่อยู่หรือที่ตั้งเป็นหลักแหล่งชัดเจน แน่นอนว่าการที่เราจะให้ใครมาสร้างบ้านให้เรานั้น ก็ต้องมีที่อยู่ที่แน่นอน หรือว่ามีสำนักงานที่ตั้งชัดเจน สาม มีประวัติผลงานที่ชัดเจน ถ้าหากไม่มีคนรู้จักแนะนำเราก็ควรเลือกผู้รับเหมาที่มีผลงานมาประกอบการตัดสินใจด้วย สี่ อย่าสุ่มเลือกจากราคาที่ถูก ราคาวัสดุก่อสร้าง ราคาค่าแรงช่าง ทุกอย่างล้วนมีมาตรฐานราคากลางเป็นตัวชี้วัด ดังนั้นควรเลือกผู้รับเหมาที่ราคาสมเหตุสมผล เพราะถ้าแพงไปก็ถือว่าค้ากำไรเกินควร แต่ถ้าถูกไปก็อาจจะมีนัยยะแอบแฝงได้ ห้า สำรวจความต้องการของตัวเองให้ชัดเจน ปัจจัยที่ทำให้ผู้รับเหมาต้องยกเลิกสัญญา หรือบางกรณีถึงกับทิ้งงานกันไปเลย ก็คือตัวเจ้าของบ้านเองที่มักจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสเปควัสดุรายวัน ความต้องการมีเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นก่อนที่จะสร้างบ้านก็ควรจะตกลงกับผู้รับเหมาให้ดีก่อน หก แบ่งชำระเงินเป็นงวดๆ อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะต่อให้เชื่อใจมากแค่ไหน ก็อย่าจ่ายค่าจ้างก้อนเดียวหนักๆ ควรแบ่งจ่ายเป็นงวดๆ ตาม step งานก่อสร้างค่ะ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์กับคนสร้างหรือว่าอยาก renovate บ้านกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา ดีพเบส Agency กันด้วยนะคะ